น้อยจงฟังคำถ้อยนอนากเอ้ยพ่อแม่เฝ้าคอยเออนับตั้งหลายปีกว่าจะถึงวันนี้ ที่ชื่นเชยไม่ลืมนะสัญญาวาจา ที่เคยว่าพ่อนาคเอ้ยจะบวชนะเอาบุญแทนข้าน้ำนมมาที่บ่มมาเจ้ามา เลี้ยงกายา ไม่มีดำสวนเมื่อเจ้าเติบใหญ่แล้วเจ้าจะไม่ลืมคุณนะต้องบวชเอาบุญนะแทนคุณมารดา คิดถึงเมื่อครั้งเธอยังน้อยน้อยแม่เราเฝ้าคอยเที่ยวสืบส่องหา อยากได้อะไรแล้วแม่ก็ไปหามาลูกอยากกินปลาเนี่ยก็หา ให้กินอย่าร้องแวบเดียวตุ๊กแกกินตับเนตับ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  ตับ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 อย่าร้องแวบเดียวตุ๊กแกกินตับเนประคองประคับเหมือนไข่ในหินมดไปให้ตายไรไม่เนให้กินนะเหลือบยุงไรรินนะไม่ให้บินนะมาต้อมหนักว่าแมวเงาเอ้ยเอ้ยกึกนึกเงงนึกเงงนึกเงงหนักว่าแมวเงาเอ้ยตายไม้ราวหางยาวยองเองหุงข้าวเอาไว้ทำเพลงนายน้อยหนูเนนนอนให้นานๆเมื่อได้ฟังเพลงเอ้ยบรรเลงมาพ่อก็นอนหลับตา ถ้าสงสารจะหลับมาน่าจะตื่นกลางคืนกลางวันนะยิ่งตอนตั้งครรภ์นะยิ่งเหนื่อยกว่าใครอดเปรี้ยวอดหวานอดมันนะอดเผ็ด กระแม่นะกระเม็ด ต้องทนมองไม่กลัวลูกในครรภ์จะเคืองระคายถนอมร่างกายกลัวลูกพิการบัดนี้เจ้าได้เติบใหญ่กายาจะได้บวชเป็นพระพาใจสูงสารก็ชายผ้าเหลืองรุ่งเรืองสำราญลูกจะพาขึ้นสวรรค์ เบิกบาน อารมณ์